เดี๋ยวสอบถามคุณครูหน่อยแล้วกันเนาะจากตอนแรกมันเป็นประเด็นแบบแป้นพิมพ์ระเบิด ไงมันกลับกลายเป็นแบบเด็กยิงกันได้อะค่ะครู
จริงๆแล้วอ่ะครูอะอยู่ด้านล่างเนาะ
ครับ
ครูสอนครูอยู่ห้องห้องสมุดข้างล่างแล้วเสร็จแล้วเนี่ยน้องเนี่ย เขาอยู่ข้างบนเขาก็วิ่งไปตามว่า ได้ยินเสียงระเบิด แล้วน้องเขาก็เข้าไปดูเขาก็บอกว่าเห็นแป้นพิมพ์อ่ะ มันระเบิดอยู่มันมันมัน
มันแตก
มันกระจายค่ะมันกระจาย
มันแตกอยู่ น้องเขาเลยบอกว่าเด็กเลือดออกเยอะเลยหนูก็บอกว่าหนูขึ้นไปข้างบนเลยพี่ไปตามหนึ่งหกโทรหนึ่งหกหกเก้าเลย แล้วพอขณะที่โทรหนึ่งหกหกเก้าเขายังไม่ได้รับครูก็วิ่งไปหาครูอนุบาลอีกคนนึงซึ่งเขารู้จักกับอบต อบตเขามีหน่วยกู้ภัย ครูก็บอกเลยว่าให้โทรตามเขาด่วนเลยให้มาที่โรงเรียนด่วนเลยเตรียมอุปกรณ์ให้พร้อมตอนนี้เด็กเลือดเสียเลือดเยอะ
อืม
เขาบอกให้เข้ามาด่วนครูก็เข้าใจว่า มันระเบิดจริงๆ เพราะไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์แล้วคุณครูก็โทรตาม
อืม
คุณยายเขา โทรตามแม่เขา
อืม
เป็นโคตเป็นคนโทรตามว่าคุณยายให้รีบมานะ ตอนนี้ น้องเกิดอุบัติเหตุ แล้วก็ไม่ได้บอกว่าเสียชีวิตเพราะว่ากลัวยายช็อก
อืม
บอกให้ยายรีบมาด่วนเลยตอนนี้ครูดูแลอยู่ขณะเดียวกันก็ ให้ตามญาติกลัวยายจะเป็นลมเอาญาติที่สามารถพาพาคุณยายมาโรงเรียนได้
อืม แล้วทีนี้ถามว่าคือหลังจากเกิดเหตุอะค่ะมันมีแบบกระสุนหรืออะไรที่มันตกอยู่ในที่เกิดเหตุไหมที่มันจะบ่งบอกว่านี่ไม่ใช่แบบแป้นพิมพ์ระเบิดปกติ
ครูไม่เห็นพอหลังจากนั้นปุ๊บเจ้าหน้าที่ตำรวจก็กันครูออกหมดเลย
อืม
อ่ะแล้วก็ที่ครูเห็นน่ะก็คือหน่วยกู้ภัยอ่ะ ช่วยช่วยน้องอยู่
อืม
ปั๊มหัวใจอยู่ครูก็บอกว่าช่วยปั๊มหัวใจ ช่วยช่วยช่วยน้องให้สุดๆแหละต้องช่วยมาให้ได้
อืม
ก็ภาวนาอยู่อะโชคต้องรอดนะ โชคโชคต้องรอดมาหาครูนะ
อืม
ครับ
อืมทีนี้เรารู้สึกยังไงอะเหมือนเหมือนข่าวที่ออกไปกระแสข่าวที่ออกไปเหมือนมาบอกว่าคือเหมือนครูพยายามปกป้องเด็ก
ไม่เลยด้วยความสัตย์จริง
ไม่จริงเลยค่ะ
ครูคุยกับยายนะยายก็บอกว่าครูดีทุกอย่างยายมาบอกครูเนี่ยบอกว่าครูต้องให้ความยุติธรรมนะ ครูบอกครูให้ความยุติธรรมเพราะว่า ลูกศิษย์ทุกครูทุกคนนั่นแหละแล้วครูก็ไม่รู้ไงว่า น้องเนี่ย
เอาปืนมา
เป็นเป็นการยิงกันครูไม่รู้จริงๆ
อืมแล้วเด็กคนนั้นคือมีพิรุธอะไรที่ทำให้ดูแบบว่าเออ หรือเขาแสดงท่าทีที่แบบดูกลบเกลื่อนหรืออะไรยังไงคะตอนนั้น
ไม่ น้องคน ตอนเนี้ย ถ้าถ้าเป็นน้องที่ที่เขาสงสัยสงสัยจริงๆนะ น้องคนนี้เขาขาดเรียนบ่อย
อืม
ค่ะ
เขาไม่ค่อยได้มาโรงเรียน
อืม
แล้วตอนนี้ทางสปทมีนโยบายให้ตามน้องกลับมาเรียน
อืม
คุณครูอ่ะก็ได้โทรครูประจำชั้นได้โทรตามน้องมา แล้วน้องเพิ่งมาโรงเรียนวันนี้วันแรก
อื ม
อืม
คือเหมือนพฤติกรรมของเขาเป็นเด็กเกเรอยู่แล้ว
ไม่อ่ะน้องอ่ะ
ไม่ถึงกับเกเรแต่ว่าไม่มาโรงเรียน
ค่ะเรียนบ่อยเพราะว่าเขาอยู่กับหลวงพ่อ
อ๋อ
ตอนที่น้องเขาเรียนปหนึ่งเนี่ย น้องเขาจะขาดเรียนบ่อยเพราะว่าเขามาอาศัยอยู่กับหลวงพ่อหลวงพ่อมาฝากไว้ว่า
ปิดเสียงโทรศัพท์
ช่วยคุณครูดูแล
ปิดเสียง ค่ะ
หลวงพ่อจะฝากมาตลอดนะคะว่าฝากคุณครูให้ดูแลน้องด้วยอะไรอย่างเงี้ยว่า
อืม
ประมาณเนี้ยเราก็ประคับประคองน้องมาตลอดแต่น้องไม่มีพฤติกรรมเกเร
แล้วเด็กสองคนเขาเคยทะเลาะกันมาก่อนไหมคะที่บอกว่าเคยต่อยตีกันด้วย
ว่า อันเนี้ยเดี๋ยวคุณครูต้องต้องขอไปสอบถาม แต่น้องไม่เคยไม่เคยมีประวัติ ไม่เคยมีประวัติที่ ที่อยู่ในอัลบั้มของฝ่ายปกครองไม่มี
อืม
ทั้งคู่เลยใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่แต่น้องคนที่ตายอ่ะน่ารักโชคน่ารัก
อืม
โชคน่ารัก
อืม
เนาะ
แล้วพอแล้วอืม
ขอบคุณค่ะ
ครับคุณครู
เดี๋ยวขอชื่อชื่อคุณครูหน่อยค่ะ เอาชื่อเล่นก็ได้ค่ะ
ครูเอนะ
เป็นครูสอนอะไร
เป็นคุณครูฝ่ายไหนครับ
ครูเป็นหัวหน้าช่วง
หัวหน้าช่วง
หัวหน้าช่วงหัวหน้าช่วงของมัธยมอะ
หัวหน้าช่วงมัธยมหัวหน้าม
ก็ดูแลฝ่ายมัธยม
มัธยม เด็กเด็กเยอะไหมครับที่ที่ห้องชั้นมมสาม
ไม่
เยอะ
ไม่ไม่เยอะค่ะเคยเข้ามาในห้องไม่เยอะ
อ๋อครับ
ค่ะ เพราะว่ามันเป็นช่วงต้นชั่วโมงพอดี
ครับอ๋อ
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวรอฟังข่าวจากตำรวจอีกทีนะคะ เพราะว่าให้การกับตำรวจไปหมดแล้วเป็นพยานให้
ไม่แต่ ไม่ตอนตอนนั้นเสียงมันเป็นเสียงปืนไหมหรือว่า
มันเป็นเสียงปืนหรือว่าเป็นเสียง
เสียงปืนไหม
ไม่ทราบค่ะว่าเป็นเสียงปืนหรือว่าเพราะว่าครูไม่ทราบเหมือนกันว่ามันเป็นเสียงอะไร
อะไร
เป็นเสียงดังออกมาแค่นั้น
แต่ว่าได้ยิน ใช่ค่ะ แค่นั้นค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
เปรี้ยวฆ่าหันศพ